สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาดูควันหลงหลังอัปเดต patch เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็จะอิง ในหมวดของศึกราชาเป็นหลักนะครับ ก็จะมาดูสิ่งที่มีการอัปเดตเพิ่มเข้ามาใน patch นี้นะฮะ ซึ่งก็คือ สัตว์อสูรนะฮะ สัตว์เทพอสูรตัวใหม่นะครับ ที่ชื่อว่าไปเจ๋อสวรรค์อะไรเนี่ยนะครับ เพราะว่าที่ต้องอ่านเสียงนี้เพราะว่าเห็นเขาเขียน เอ่อเป็นตัว วรรณยุกต์ไม้จัตวานะฮะ ไปเจ๋ออะไรเนี่ยนะฮะ ก็จะเป็นตัวคล้ายๆกวางนะฮะ แต่ว่าผมเข้ามาดูใน สมุดภาพอสูรเทพนะฮะ จะมาดูความสามารถของมันนะ ปรากฏว่าไม่มีให้ดูนะครับ จะมีอัปเดตล่าสุดก็คือตัวเหยี่ยวไฟนะ สงสัยต้องรออ่านใน อีเวนต์ดูดาวนะครับ ก็เลยต้อง ไปทดลองเอานะในโหมดศึกราชานะครับ คือเปิดเซิร์ฟมา เก้าโมง สิบโมงนี่ผมก็ไปลองเล่นเลยนะ แล้วก็ ลองใช้งานมันดูนะครับ แล้วก็ลองประเมินความสามารถของมันนะฮะ เดี๋ยว จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูคลิปตัวอย่างการเล่นนะฮะ ครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูตัวอย่างแมตช์การเล่นที่มี ไปเจ๋อสวรรค์นะฮะ สัตว์เทพอสูรตัวใหม่ก็ จะมีทั้งฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายผู้เล่นนะฮะ ก่อนอื่นขออธิบาย ความรู้สึกนะฮะ ตัวของ ไปเจ๋อสวรรค์เพิ่มเติมนะฮะ ทั้งเรื่องของความสามารถนะฮะ สัตว์เทพอสูรตัวนี้นะฮะ ก็ จะมีเปอร์เซ็นต์สุ่มนะฮะ เปอร์เซ็นต์สุ่มที่จะออกมาทำเอฟเฟกต์ในแต่ละ turn ในแต่ละรอบนะฮะ ถ้ามันออกมามันก็จะมา เหมือนกับว่ามันจะมาทำให้ ฮีโร่บนสนามนะฮะ ทางทางแต่ละฝั่งเนาะ stun ไปหนึ่งตัวนะฮะ เหมือนกับมึนไปเนาะ ในสนามเราจะเห็นท่าทางตัวละครเหมือนกับมึนไป จากนั้นก็ มันจะ ไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ไม่มีปฏิกิริยาอะไรในสนามเลยเนาะ มันจะโจมตีเราไม่ได้นะ มันก็จะยืนมึนไป และเช่นกันนะฮะ ฮีโร่ฝั่งเราก็ จะทำอะไรตัวที่โดนเอฟเฟกต์ของไปเจ๋อไม่ได้นะฮะ เหมือนกับว่าตัวที่โดนเอฟเฟกต์ของไปเจ๋อเนี่ยมันจะไม่มีตัวตนมันจะหายไปจากสนามนะ เหมือนเหมือนอิงตามชื่อหรือเปล่าฮะ ไปเจอสวรรค์ก็คือเหมือนมันตายไปก่อน turn หนึ่งเนาะ แล้วมันก็จะกลับมา แต่ว่าในสนามเนี่ย เอ่อในภาพที่เราเห็นเนี่ยตัวฮีโร่นั้นที่โดนเอฟเฟกต์นั้นไม่ได้หายไปนะฮะ มันก็จะยังอยู่ในสนาม แต่ว่ามันจะอยู่ในลักษณะของยืนมึนนะฮะ ถามว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ก็คือมันจะทำให้เกมเปลี่ยนนะฮะ อันนี้สรุปให้เลยเนาะ เดี๋ยวในคลิปจะเห็นนะฮะว่าเกมเปลี่ยนยังไงนะ ก็พักหลังเนี่ยมันจะมีตัวทำให้เกมเปลี่ยนเนี่ยหลักๆสองตัวนะคือตัวหนึ่งนะฮะกีเลนไฟฟ้าสองก็คือตัวใหม่ไปเจอสวรรค์นะครับ พักหลังเนี่ยมันจะเล่นยากมากนะศึกราชาผมขอบอกเลยก็คือมันจะ มีเรื่องของดวงนะฮะเรื่องเรื่องของการสุ่มเปอร์เซ็นต์อะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องมากเกินไปเนาะ ทำให้การจัดวางตัวจัดวางตำแหน่งอะไรของเราที่คิดว่าดีแล้วเนี่ย พอมาเจอเอฟเฟกต์ของสัตว์เหล่านี้เนี่ย มันก็จะทำให้เกมเปลี่ยนเกมพลิกนะฮะบางทีก็ทำให้เกิดความหัวร้อนบ้างนะฮะ ก็จะต้องยอมรับเลยว่าพักหลังเนี่ยผมไม่อยากที่จะเล่น ไต่ rank เลยนะก็คืออยากเล่นแค่ quest ประจำวันสามเกมเท่านั้นนะ แล้วก็ถ้าใครดู เรื่องของอันดับนะชาร์ตอันดับจะเห็นว่า rank หยกห้าศูนย์ดาวเป็นที่เป็นพื้นฐานเนี่ยมันจะเยอะมากเลยนะหลายคนเนาะน่าจะ สามสิบคนได้มั้งฮะถึงสี่สิบคน ตัวนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของ มันแพ้บ่อยเนาะแล้วมันก็ไปไหนไม่ได้ ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ระหว่าง rank ทองกับ rank rank เอ่อ rank ทองหนึ่งกับหยกห้าศูนย์ดาวเนี่ยฮะมันจะขึ้นขึ้นลงลงเนาะ ไปไหนไม่ได้ เอ่อพอ อยู่ rank ทองเนี่ยมันก็จะเจอ rank เงินได้ ก็บางทีเจอผู้เล่นที่ไม่เก่งเนี่ย มันก็จะ สามารถขึ้นมาหยกได้นะฮะ พอขึ้นมาหยกปุ๊บมันก็จะไม่เจอ rank เงินนะ ก็มาเจอขั้นต่ำก็คืออย่างน้อยๆก็เป็น rank ทอง แล้ว rank ทองเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเดี๋ยวนี้เก่งกันทุกคนเลยเนาะ ครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ถ้าในเกมมันให้เลือกแบนสัตว์เทพอสูรสองตัวเมื่อไหร่ก็จะน่าเล่นมากกว่านี้นะครับ ในเรื่องของคลิปเนาะก็อาจจะมีอัตราส่วนเพี้ยนๆเพราะรอบนี้ผมใช้ แท็บเล็ตในการทำคลิปวิดีโอนะฮะ พักหลังมือถือมันกระตุกนะไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ ภาพก็อาจจะไม่ได้ชัดมากเนาะตัวนี้มันเป็นที่ตัว record นะฮะผมก็ตั้งค่าไว้สูงสุดแล้วนะ แต่มันก็ภาพมันจะแตกๆหน่อยนะฮะต้องขออภัยด้วย แต่ว่าในหน้าจอแท็บเล็ตอะไรตอนที่ผมเล่นเกมมันก็คมชัดปกตินะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวของ ซอฟต์แวร์นะฮะ ครับก็เดี๋ยวจะไปดูแมตช์การเล่นกันเลยนะฮะ ได้ฝ่ายโจมตีนะฮะแล้วก็มีการแบนตัวแบนสัตว์เทพอะไรทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะ โซนบวกสิบสองเนี่ยสัตว์ก็จะสามดาวนะฮะ ตัวของไปเจ๋อเนี่ย ดาวเพิ่มแล้วมันมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาผมคิดว่าน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะเปอร์เซ็นต์ที่ไอสัตว์ตัวนี้มันจะออกมานะครับเพราะว่า เอ่อเป้าหมายเนี่ยมันก็ตีเป้าหมายเดียวตลอดนะฮะเท่าที่สังเกต มาทำเอฟเฟกต์ให้เป้าหมายเดียวนะครับ ไม่มี สองสาม เป้าหมายนะ ทางเขาไม่แบนสัตว์นะฮะ แต่ว่าแบนพิษแล้วก็แบนเตียวหุยไป ก็เลือกโจหยินมาตั้งต้นนะฮะ ผมเอาจิวยี่ชนนะครับ เพราะว่ามันเผาก่อนเนาะแล้วมันก็จะไม่รับเอฟเฟกต์ลดโทสะเอฟเฟกต์มึนอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ดึงตัวอุยเอียนมานะเพื่อไม่ให้เขาได้เบิ้ลนะฮะ stun เบิ้ล วางตัวดีแค่ไหนแต่เจอไปเจอกับกีเลนนะฮะมันก็ไม่มีความหมายเนาะ คือมันทำให้เกมเปลี่ยนนะครับบางทีเราวางตำแหน่งอะไรไว้ดีแล้วบางทีมันพลิกเกมได้เลยนะ มันก็เลยจะเบื่อๆหน่อยนะฮะช่วงนี้ แล้วมันให้เลือกแบนได้ตัวเดียวไม่มันมันโกงทุกตัวเลยนะสัตว์เทพอสูรเนี่ยไม่รู้จะแบนตัวไหนนะครับ ก็ขอดึงตัวกองสุนจ้านมาอีกนะ วางชนขงเบ้งแต่ว่าก็อาจจะโดนโจหยินสกัดนะครับ เพราะเราไม่มีตัวไปสกัดโจหยินนะฮะ แต่ก็จำเป็นต้องเลือกวางไปก่อนนะ แล้วก็ตัวฮีลใต้เกี้ยวนะครับ ทางเขามี combo set นะฮะ combo set ฮัวโตโจจูนะครับ แล้วก็คงเบ้งอุยซี ก็จะเล่น stun กันให้เต็มที่ไปเลย ของผมดึงเตียวขับมาด้วยนะแล้วก็ก๊อปปี้ตัว stun นะครับ สัตว์เทพอสูรก็เนี่ยฮะดึงมาหมดเลยนะตัวที่มันเป็นเอ่อเสียงดวงอะไรต่างๆนะครับทั้งกิเลนไฟฟ้าไปเจอตัวใหม่เนาะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา เหี่ยวไฟมานะครับเพราะว่าเราเล่นจิวยี่ จริงๆเสือขาวกับมังกรฟ้ามันก็สำคัญเนาะ ควรจะเลือกมาทุกเกมด้วยแต่ว่าตัวเลือก option นี่มีเยอะเหลือเกินนะฮะ สัตว์เทพอสูรเนี่ย เจ็ดแปด ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอดูตัวสุดท้ายนะครับว่าเขาจะเลือกตัวอะไรลงเอามาลงนะฮะ เป็นอ้วนสุดนะฮะเอามาลดโทสะอุยเอียนนะฮะแล้วก็เอามาเสริมกับก๊กวีนะฮะโจจูฮัวโต ทางเขาเลือกตัวดีนะฮะ ใช้ได้เลยทีเดียว อย่าเห็นว่าเป็นแรงเงินแล้วประมาทนะ เนี่ยฮะ ออกมาสุ่มนะฮะ ติดขงเบ้งไปนะ ฝั่งเราติดจิวยี่ เหมือนมันหายไม่มีตัวตนนะฮะ จิวยี่ โจหยินมันก็จะมาตีอุยเอียนตำแหน่งที่สองนะ มันจะข้ามตำแหน่งมานะครับ ส่งผลให้เตียวครับผมมึนไปเลยนะฮะ ทั้งๆที่มันไม่ควรจะมึนนะ เพราะว่ามันไม่มีตัวสกัดนะฮะ พอโจหยินมันเปลี่ยน position เนี่ย เปลี่ยนตำแหน่งการตีเนี่ย ยิ่งทำให้เกมเปลี่ยนไปกันใหญ่เลยนะฮะ เนี่ยรอบนี้มาติดโจจู ติดเตียวครับ โจหยินตัวที่สองมันก็จะไปตีอ้วนสุดหรือเปล่านะ เดี๋ยวรอดู อ๋อ มันมาตีทางฝั่งโจหยินนะฮะ ตำแหน่งมันจะเปลี่ยนสลับมั่วซั่วงงงวยเหมือนกันนะฮะ ผมเห็นสถิติอันดับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ยก็แค่ win rate เนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะ คือมันเล่นยากมากนะฮะตอนนี้
บัวไม้เลื่อนมา
ตัวที่โดนเอฟเฟกต์ของไปเจ๋อเนี่ย มันมันรับเอฟเฟกต์ของกิเลนไฟฟ้าด้วยนะ ผมเคยสังเกตนะฮะ แนวหลังผมมึนยาวๆเลยนะ ถ้าทางผมไม่ใช้เหยี่ยวไฟมาด้วยเนี่ย ก็อาจจะแพ้นะฮะ แต่ไม่มีมังกรฟ้าเนี่ยโทสะแทบไม่พอใช้นะฮะ
บัวไม้เลื่อนมา
กองซุนจ้านได้มีโอกาสตีขงเบ้งให้มึนนะฮะ รอบนี้อุยซีหาย กองซุนหาย โดนเอฟเฟกต์นะฮะ ค่อยๆเก็บไปนะฮะ ทีมเขาก็หายหมดแล้วเนาะ เหลือแต่ อุยซี ทีมผมก็ไม่มีตัว damage จัดจ้านอะไรนะฮะ ก็คือใช้ ประโยชน์จากเหยี่ยวไฟเป็นหลักนะครับ
บัวไม้เลื่อนมา
ก็ยืนได้นานนะฮะ อุยซี มันมีโล่ดูดซับด้วยเนาะ ให้กองทุนจ้านปิดเกมไปนะฮะ ครับ ก็จบไปแล้วนะสำหรับการ รีวิวนะฮะ สัตว์เทพอสูรตัวใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในโหมดของศึกราชานะฮะ ทุกโซนเลยเนาะ ส่วนถุงถุงทองใหม่ก็ไม่ได้มีมาให้ใส่นะฮะ ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยเป็นถุงที่ support ใส่แท้งนะ เหมือนถุงก่อนหน้า patch ตุลาคมนะฮะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนเนาะ ถ้ามีคำถามหรือสงสัยอะไรก็มาพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ